เราเอาแป้งข้าวโพดครึ่งกิโลกรัม ต้มน้ำนะประมาณ ยี่สิบ ลิตร ค่อยๆโรยนะฮะแป้งข้าวโพดเนี่ยฮะโรยลงไปในหม้อที่ต้มเดือดกวนให้เหมือนราดหน้าหรือน้ำแป้งเปียกทิ้งให้เย็น แล้วก็เทใส่ถาดภาชนะก้นตื้นนะครับถ้าภาชนะที่ก้นลึกออกซิเจนมันลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับพอใส่ปุ๊บ ใส่ถาดรอให้เย็นเอามือจุ่มได้ไออุ่นมีนิดๆจะดีนะครับเพราะไออุ่นเนี่ยจะผลักดันสปอร์ของเชื้อโรคไม่ให้ตกลงมาบนถาดแล้วก็ใส่เชื้อ พวกไตรโคเดอร์มาบิวเรีย เมทาเลเซียมที่ป้องกันโรคแมลงเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมขยายในหัวเชื้อแป้งข้าวโพดน้ำยี่สิบลิตรต้มให้เดือดเทใส่ถาดเมื่อกี้นี้โรยไปหนึ่งร้อยกรัมเอาผ้าขาวบางคลุมทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะเชื้อมันจะเดินเต็มถาดเรากวนให้เข้ากันเอามาใช้ครั้งละร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหนึ่งร้อยกรัมประมาณสี่สิบบาทแต่ขยายได้ยี่สิบลิตรฉีดได้สี่พันลิตรเหลือปี๊บละประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคไหมครับ ขอบคุณนะส่วนแบคทีเรียที่ปราบหนอนกับปราบพวกโรคแคนเกอร์ในมะนาวตระกูลส้มเนี่ยนะฮะมันจะมีโรคแคนเกอร์คือเหมือนส้มเป็นเอดเป็นจุดดวงๆเราต้องใช้แบคทีเรียพวก Bacillus subtilis ส่วนหนอนเราใช้พวก บี ที หรือ Bacillus thuringiensis อันนี้หมักไม่เหมือนกับเชื้อราตัวเมื่อกี้เชื้อราเนี่ยกินแป้งนะครับส่วนแบคทีเรียเนี่ยมันกินโปรตีนนะครับหรือกินพวกสารอาหารที่มีความเข้มข้นของโปรตีนสูงเหมือนพวกถั่วเหลืองนะครับเหมือนพวกนม ตักจากที่ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเขาขายกันโลละสี่ร้อย ห้าร้อยบาท ถ้าเราไปซื้อ บี ที แล้วมีพรรคประชาชาติช่วยอยู่ข้างๆเราจะ